ทุกคนครับวันที่ 11 เดือน 9 ที่จะถึงนี้ ROV มีการปรับ patch ครั้งใหญ่ครับฮีโร่หลาย ๆ ตัวถูก buff ถูกปรับเพิ่มขึ้นมา และไอเทมจำนวน 5 ชิ้นในเกม ROV ด้วยกันครับ ถูก buff ขึ้นมา Florentino จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่โกงกว่าเดิมขึ้นไปอีก และแท้งหลาย ๆ ตัวบอกเลย patch นี้ main roam main tank ดีใจแน่นอนครับ มีการปรับไอเทมให้แล้วครับ จะเป็นยังไงโหดขนาดไหนคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวไปดูพร้อม ๆ กันเลยครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมเจครับแล้ววันนี้พาทุกคนมาอยู่กันกับการอัปเดตไอเทมในวันที่ 11 เดือน 9 หรือพรุ่งนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปวันที่ 10 ก็คือพรุ่งนี้ ใครดูวันที่ 11 ก็คือวันนี้แหละนะครับ เตรียมได้เลยใครที่แบบอยากจะรู้ patch ก่อน อยากจะรู้ว่าไอเทมชิ้นไหนเก่งขึ้นบ้างโกงขึ้นบ้าง แนะนำว่าดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมมีเขาเรียกว่าตัวโกงอยู่นะครับ ตัวโกงที่แบบเล่นกับไอเทมได้เยอะมาก แล้วก็มีไอหลายตัวละครที่หลายคนอาจจะคิด เช่นอาต้าอันนี้ดีไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาเฉลยกันนะครับอ่ะอย่างแรกเลยพูดถึงไอเทมที่ปรับมาแล้วโกงก่อน ผมต้องบอกว่าไอเทมที่ปรับมาแล้วโกงคือไอเทมแทงคือ Gaia Standard และในส่วนของ Amulet of Longevity ครับ ส่วนไอเทมที่ปรับมาแล้วผมรู้สึกว่าเฉยๆ เดี๋ยวค่อยพูดเล็กๆ น้อยๆ ตอนใกล้จบคลิปละกันก็คือไอเทม damage ของพวกกายภาพนะครับอ่ะมาครับ อย่างแรกเลยพูดถึงในส่วนของไอเทมป้องกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เรามาในส่วนไฮไลท์ชิ้นหลักกันก่อนเลย คือ Gaia Standard ครับ Gaia Standard เนี่ยต้องบอกว่าเขาปรับมามันก็ยังคงมีความคล้ายๆ ในเซิร์ฟหลักอยู่ในวันพรุ่งนี้อยู่นะครับ แต่ที่เพิ่มมาเนี่ยมันเพิ่มสกิลติดตัวมาครับ คือปกติ Gaia Standard เนี่ยมันจะบวกด้านเวทบวกพลังชีวิตและบวกความเร็วในการเคลื่อนที่ patch นี้เอาความเร็วในการเคลื่อนที่ออกแต่ไปเพิ่ม passive อีกอันหนึ่งแทนนะครับ passive อีกอันก็คือ Bloodline ครับผมสกิลติดตัว Bloodline คือทุก 10%ของเลือดที่เสียไปครับจะทำการฟื้นฟู buff บวก 5%ตรงนี้เนี่ยเอาง่ายๆอธิบายง่ายๆมันคือ healing effect คือการรีเลือดครับเลือดต่ำลงทุก 10%จะบวก 5%คิดง่ายๆ สมมุติเลือดต่ำลงไปสัก 20%ก็จะดูดเลือดได้แรงขึ้น 10% 40%ก็จะดูดเลือดได้แรงขึ้น 20%และเลือดต่ำลงไป 60% นะครับหรือเหลือเลือดอยู่ 40%ซึ่งมันเกิดขึ้นได้แน่นอนกับพวก fighter tank พวกรับตีนนะครับมันจะดูดเลือดได้มากขึ้น 30%ครับ น่าสนใจแล้วใช่ไหมน่าสนใจแล้วดูดเลือดแรงขึ้น 30%และทำไมผมบอกว่าฟอร์เรนอาจจะโกงล่ะ Florentino ครับถ้าเราเล่นมันมานานๆเนี่ยทุกคนจะรู้ครับว่าไอตัวละครมาเริ่มเต้นรำกันเถอะของเราเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ส่วนใหญ่ถ้าเล่นใน rank สูงหรือในงานแข่งก็ตามเขาจะออกไอเทมจำพวกไม่ใช่พวกนี้แน่นอนเขาจะออกไอเทมแบบพวกแบบป้องกันนะครับแบบเนี้ยเกาะสะท้อนแล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบของแท้งๆหรือบางทีก็อาจจะออกเป็นในส่วนของ diminish สักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วการที่มีไอเทมที่บวกอัตราการฟื้นฟูมา Florentino ครับเสียบปกติคุณจะเห็นว่าเสียบโป๊ะ600ใช่ไหมเสียบโป๊ะ600 600 600 600ดูดิมันเสียบมันดูดเลือดเยอะมากๆเลยครับอันนี้ผมใส่แล้วนี่หว่าลองเอาออกกันลองเอาออกกันเชียตาย เอาไปเดี๋ยวลองเกิดก่อน คือปกติอะครับ มันก็จะฟื้นฟูเลือดเยอะอยู่แล้ว การที่มีเกาะเขียวเข้ามาแล้วแบบยิ่งเลือด low low เนี่ย Florentino ก็จะมีช็อตลำ TikTok ได้มากขึ้นนะครับ แบบช็อตลำเวอร์ลำโมโมอะไรเงี้ย มันก็จะมีมากขึ้นแบบนี้ผมไม่มีเกาะเขียวนะครับ ผมไม่มีโล่เขียว ผมลองลำทีนึงเลือดเด้ง 400 เห็นไหมลำทีนึงเลือดเด้ง 400 จะลำยังไงก็ 400 400 400 แต่เมื่อไรก็ตามครับที่เราออกเกาะเขียวครับ ออกไกอาเราเพิ่มเลือดให้แม่งก่อนเลย เราลำทีหนึ่ง700 700 700 700 และมันยังไม่พอแค่นี้ หลายคนอาจจะมองอุ้ยแค่นี้ก็ไม่เห็นเก่งเลยพี่ฟอร์เรนก็งั้นๆแหละเฉยๆแหละกากากขากทุยๆนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นฟอร์เรนคุณจะรู้ว่า ulti ของ Florentino ครับ มันช่วยเพิ่มเดี๋ยวเปิดตัวใหญ่ให้ดูอ่ะ ulti Florentino ล่างสุดแถวล่างสุดเลย อัตราฟื้นฟูจากการแทงเพิ่มขึ้น 100%หมายความว่าฟอร์เรนจะมีการรีเลือดจาก ulti มาฟื้นฟู 100%และมีเพิ่มอีกประมาณ 5% 10% 15% 30% หรือ 40-45% นะครับ จากไอการที่เลือดมันหายไปเนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมให้ดูนะ เอาเลือดสักประมาณนี้ดูเป็นไปได้อยู่ แล้วก็ลองลำดูครับ นี่ครับ1,400 1,400 1,400 1,400 1,400และมันมีการแบบเด้งเลือดถึงในส่วนของเขาเรียกว่ามันมีการเด้งเลือดแบบเยอะมากๆเลยนะแบบ 2,000 อะไรเงี้ยในตอน late game นะครับ ถ้าทำได้นะก็คือเอ้ยเดี๋ยวแบบ ลืมเปิดอมตะให้มันนะครับ แล้วก็สมมุติผมออกของแท้งทั้งหมดเลยนะครับ ผมเล่นเป็น Florentino ผมออกของแท้งทั้งหมดเลยแล้วผมมีดาบแดง1ชิ้นนะครับ ของแท้งทั้งหมดดาบแดง1ชิ้นแล้วก็เป็นพวกแบบอ่ะ เอาไม่แท้งหมดแล้วกันเอาประมาณนี้แล้วกัน อ่ะประมาณนี้มี damage ดาบแดงชิ้นเดียวพอเดี๋ยวหาว่าแบบออกเยอะ นะครับดาบแดง1ชิ้น แล้วก็ทำเลือด low low ครับทำเลือด low low late game กระโดดไป ulti เกาะหัวแล้วแทงอ่ะเดี๋ยวดูนะเลือดเด้งเท่าไหร่นะครับ เลือดเด้งโคตรเยอะผมบอกเลย มันต้องมีเงื่อนไขด้วยแหละเอาจริง เนี่ย2,000เห็นไหม2,000กว่า แล้วก็พอเวลาเราเด้งเลือดไปเงี้ยตอนต้นผมบอกว่าลำ3ครั้งฟื้นฟูเลือดประมาณ 6,000 ใช่ปะด้วยความที่มันไม่แบบ 2,000 2,000 2,000 ก็ต้อง 6,000 บวกสิ ผมบอกว่าไม่เกิน 6,000 ก็คือเนี่ยเห็นปะถ้ามันเลือดเยอะมันจะรีน้อยครับ ส่วนถ้ามันเลือดน้อยมันจะรีเยอะประมาณนี้มันก็คือในส่วนของ Florentino ที่ปรับมานะครับ patch หน้าก็บอกเลยว่าฟอร์เรนน่ากลัวกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าเนี่ยแค่มันเปิด ulti ครับเปิด ulti แล้วยืนลำ เอาจริงเปิด ulti ยืนลำในป้อมอะยังแทบจะไม่ตายเลยนะครับเนี่ยเปิด ulti ยืนลำในป้อมยังแบบเลือดเต็มในป้อมอะ patch หน้าฟอร์เรนนะฮะก็เป็นตัวละครที่ได้ป้อมได้ อันนี้ก็คือป้อม patch ใหม่แล้วด้วยนะ มันก็ดูดิเลือดไม่ค่อยลดเลยครับ ถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า 50% โดน damage แรงขึ้นอีก 30% damage แรงขึ้นก็คือฟื้นฟูเลือดเยอะขึ้น <laughs> โคตรเวอร์ บอกเลย patch หน้าฟอร์เรนเวอร์จริงครับ ใกล้ตายเนี่ยคุณรอใกล้ตายแล้วมีเอฟเฟกต์ ulti อะครับ คุณพุ่งไปดิดูเลือดดิ2,000 2,000 1,700 1,800อะใครเล่นกับมันนะไม่มีใครเล่นแล้วครับ ทุกวันนี้มันก็ขี้โกงอยู่แล้วผมบอกนี้ ในเซิร์ฟหลักนะมันก็ขี้โกงอยู่แล้วอ่ะอันนี้คือไอเทมชิ้นแรกนะครับไกอา standard ในส่วนของ stat พื้นฐานจริงๆ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรเยอะในส่วนของ Recovery Skill ติดตัวแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดน nerf ลงมา จากฟื้นฟูเลือด 8%ของ HP ภายใน 2 วินะครับเหลือ 5%นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแต่ว่าการปรับชิ้นนี้มาผมบอกเลยว่าเก่งมากนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะมีความคิดนะครับว่าเฮ้ยพี่แบบนี้อาต้ามันน่าจะใช้ได้ใช่ไหมกับไกอาผมไปลองมาแล้วนะครับเลือดต่ำเหลือ 10% สมมุติมันกระโดดดุ่งดุ้งมันก็ได้เลือดแค่300หน่วยถ้าเลือดมันเหลือ 90% มันกระโดดดุ่งดุ้งมันก็ได้เลือด300หน่วยเหมือนกันเพราะงั้นอาต้าผมงงมากเลยว่าทำไมไม่ได้ bug หรือเปล่าหรือเกิดอะไรขึ้นหรือว่าการฟื้นฟูของมันมันไม่นับว่าเป็นการฟื้นฟู buff มันนับว่าเป็นการฟื้นฟูปกติแบบ healing เฉยๆไม่นับว่าเป็น healing effect อะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่อาต้าใช้ไม่ได้ครับอันนี้ที่ไปลองมานะโอเคชิ้นแรกผ่านไปแล้วครับต่อไปเรามาดูในชิ้นที่2กันบ้างนะครับชิ้นที่2ของที่ถูกปรับมาก็คือในส่วนของ Amulet of Longevity หรือไอเทมที่เอาไว้รีเลือดในสมัยที่แล้วนะครับแต่สมัยนี้ครับ ปรับมาใหม่เมื่อก่อนถ้าเราจำได้มันจะบวกเลือด 2,000 แล้วก็ลด cooldown 10% ใช่ไหมครับ patch นี้ครับผมว่าดีขึ้นมากๆเลยนะและนี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่สกัดโดน nerf เพราะแม่งถ้าสกัดไม่โดน nerf แม่งเก่งเกิน <laughs> เก่งเกินนะเนี่ย
มาแล้วพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show 2025 ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ ที่พร้อมเสกรางวัลมากมายให้กับทุกคน มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่จะได้ใกล้ชิดแม่มดสุดสวย และสตรีมเมอร์ที่จะมาเซอร์ไพรส์และ service ให้ตลอดงาน อย่าลืมมาพบกับเราในงาน Thailand Game Show 2025 ที่บูธ G2 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 17-19 ตุลาคมนี้นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
มีทั้งเกราะมีทั้งต้านเวทมีพลังชีวิตและสกิลติดตัวเปลี่ยนใหม่เว้ยสกิลติดตัวเปลี่ยนคือทุก2วิจะฟื้นฟูเลือด 1% หลายคนอาจจะมองว่าน้อยจังแต่ครับผมใช้คำว่าแต่นะครับแต่ มันฟื้นฟู ทุก2วิมันฟื้นฟู 1% ตลอดก็คือต่อให้คุณเข้า fight แบบนี้ครับคุณเข้า fight คุณไปยืนชะเอิงเอยไปยืนลำไปยืนทำตัวกวนตีนเลือดคุณก็เด้งเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณออกจาก fight ไม่ได้สู้ละภายใน3วิออกจาก fight ปุ๊บเอฟเฟกจะเปลี่ยนเป็นรีเลือด 4% ทุก2วิถ้าถามว่ามันอ่อนลงไหมผมก็ต้องบอกว่าก็อ่อนลงนะเพราะเมื่อก่อนมันรี 4% ต่อวิเลยว่าถ้าผมจำไม่ผิดคือมันรีเยอะเมื่อก่อนมันรีแบบปุ๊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 บแต่แผ่นเนี้ยรีน้อยลงแต่จังหวะในวง fight ก็ยังสามารถรีให้ได้มากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็เหมาะผมมองว่าไอเทม2ชิ้นเนี้ยแท้งจ๋าๆออกได้หลายตัวนะไอพวกแบบโตโล่หรือว่าไอเทมที่แบบจะออก2ชิ้นแล้วมายืนคู่กันเนี่ยแบบพวกตัวละครของอารัมทาร่าอะไรเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจเพราะอารัมเวลาจับศัตรูได้มันชอบเจ็บใช่ป่ะมันก็มีรีเลือดจากอันนี้แล้วก็มีแบบสิงโต3ตัวนะครับคอยเด้งเลือดรีเลือดอยู่โดนตีก็เลือดเด้งเลือดเด้งเอฟเฟกต์ฟื้นฟูก็จะมากขึ้นมันก็จะอึดขึ้นไอตัวละครพวกแท้งจ๋าๆฟื้นฟูเก่งๆ fighter อะไรพวกเนี้ยก็จะเก่งขึ้นพวกแบบตัวละครที่ออกไกอาอยู่แล้วพวกชาลอตอะไรแบบนี้ครับก็จะเก่งขึ้นนะแล้วก็พวกแท้งสายปกติออก Amulet of Longevity ก็น่าจะออกได้ไวขึ้นเพราะมีต้านทานกายภาพและต้านทานเวทเพิ่มขึ้นมาอันนี้ก็คือไอเทมที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าตัวละครที่น่าผิดหวังตัวหนึ่งก็คืออาต้าที่มันแบบ ไม่ได้รวมการรีเลือดอะถ้ารวมคงแบบเวอร์มาก อันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของไอเทม 2 ชิ้นที่ผมมองว่าเป็นชิ้นหลักๆ แล้วก็ต่อมาชิ้นรองๆที่ถูกปรับมาก็จะเป็นมุรามาสะครับ เพิ่ม damage จาก 75 เป็น 80 แล้วก็ลด cooldown เหมือนเดิม มีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นมา 500 หน่วย ตอนแรกไม่มีนะครับ แล้วก็เจาะเกราะของมุราเนี่ยลดลงจาก 40%เหลือ 35%ผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะ nerf assassin พวกคิวเลนที่กากอยู่แล้วก็จะขยะมากขึ้นนะครับ หรือว่าดวงนาคอสที่ตีแทงไม่เข้าก็จะไม่เข้ากว่าเดิม แทงก็มีชีวิตที่ดีขึ้น อย่างที่พูดไปข้างต้นว่า patch นี้มันเป็น patch ของ tank นะครับ assassin ตี tank ไม่เข้า แทงก็ยืนเบ่งกล้ามโตโลก็อยู่ <laughs> กล้ามโตกล้ามโตทั้งวันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของดาบแดงที่เหมือนจะ buff ในเรื่องของราคาถูกลง นะครับ พลังโจมตี 200 หน่วยกลายเป็นพลังโจมตีเหลือ 180 แล้วบวก cooldown ลด cooldown มา 5%นะฮะ แล้วก็ไอ้ passive ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ราคาถูกลงจาก 2,990 เหลือ 2,800 นะครับ ก็ลดลงมา 190 แต่ damage หายไป 20 ส่วนตัวผมมองว่า nerf แต่ถ้าเล่นกับชาร์ลอตก็ได้ลด cooldown เพิ่มมานิดนึงละมั้ง <laughs> ถ้าอยากจะได้อะนะถ้าอยากจะได้ก็ดีละมั้งนะฮะ ก็ดีแหละ ดีดีมั้งนะ ในส่วนของดาบแดงไปแล้ว มุลาไปแล้ว ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเคียวครับ เคียวอันนี้ก็น่าจะเป็นที่ถกเถียงกันอยู่แหละว่าสรุปมันดีหรือกาก เพราะอย่างที่เห็นเคียวบวกความเร็วในการโจมตีบวกพลังชีวิตบวก damage เพิ่มขึ้นมา มีสกิลติดตัวครับ อยู่ 2 phase phase แรกครับ คือสกิล Divine Intervention ครับอมตะเมื่อ HP ต่ำและวิ่งเร็วรวมถึงพลังความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 25%แต่ผลอยู่เพียงแค่ 0.75 วิ โดนแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ มันไม่ได้กันได้เยอะขนาดนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณออกเคียวเกิน 4 นาที คุณจะได้ต้านกันตาย 1.5 วิ ซึ่งผมถือว่าเยอะมากๆเลย แต่ย้ำว่ามันออกได้แค่ ต้องถือไว้ 4 นาทีอะแล้วคุณคิดดูว่าสถานการณ์ที่คุณซื้อเคียวคือเมื่อไหร่ เมื่อคุณตายแล้วขายเกาะเกิด ขายเกาะเกิดแล้วคุณสับเคียวสับเคียวมาปุ๊บมันจะอยู่ถึง 4 นาทีได้ไง มันอยู่ไม่ถึง 4 วิด้วยซ้ำนะครับ คุณสับมาปุ๊บคุณโดนตีเปาะเคียวเด้ง ก็เรียบร้อยนะครับ cooldown 120 วิ หรือคุณจะออกในต้นเกมก็ลองดูนะครับไอเทมชิ้นนี้ก็อย่างที่บอกว่ายังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่ามันดีหรือมันกากนะครับ อย่าลืมนะฮะ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาเมาส์มอยกันได้นะสำหรับไอเทมทั้ง 5 ชิ้นตรงนี้นะ ส่วนตัวผมมองว่ามุลากากลง ดาบแดงกากลง เคียวก็กากลงในบางบริบท แต่อาจจะดีขึ้นในบางบริบท ถ้าพวก carry อะไรพวกนี้เอาไปออกกันในช่วงต้นเกม <laughs> แล้วก็ผมไม่รู้ดิ ผมว่ามันดูแบบอ่อนดอยลงอะแต่ว่าแผ่นเนี้ยแท้งน่าจะมานะครับ คิดว่าไกอา Standard เล่นคู่กับตัวอะไรได้บ้าง ไกอา Standard เล่นคู่กับตัวอะไรเก่งมากกว่า Florentino ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ พวกตัวละคร tank fighter ทั้งหลาย หรือจะเป็น mage บางตัว พวกมักกังก้าที่ออกอยู่แล้ว การฟื้นฟูมันก็มี มันก็ฟื้นฟูดีขึ้น โลเลออนที่ออกอยู่แล้ว ฟื้นฟูก็จะเป็น god เป็นตัวโกงมากขึ้นอะไรแบบนี้ออกได้ แต่ถ้าคุณเป็นตัวละครที่ไม่มีการเด้งเลือดเลยนะครับ ผมต้องบอกนี่ก่อน คุณเป็นอลิสแบบเนี้ย แล้วคุณคาดหวังว่าไกอา Standard มันจะเด้งเลือดอะไรให้คุณนะครับ ไอเทมชิ้นนี้โกงจริงแต่โกงกับตัวละครที่มันมีของอยู่แล้ว ไม่ใช่อลิสที่มันไม่มีของเลย แล้วก็มาออกให้มัน แต่ถ้าถามว่าอลิสโกงไหมแผ่นนี้ก็ต้องบอกว่าอลิสโกงนะ แต่ไม่ขอพูดไปไกลแล้วกันเพราะว่า อลิสมันมีการปรับแบบเด้งเกาะมากขึ้น อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยเมาส์กันตอนเข้าเซิร์ฟหลักเซิร์ฟไทยมาแล้วกัน ซึ่งก็อีกไม่ถึง 24 ชั่วโมงแล้วแหละนะครับ ก็คิดเห็นยังไงกับการปรับ patch ครั้งนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ คิดว่าฟอร์เรนควรแบนหรือเปล่าใน patch นี้ก็อย่าลืมเมาส์มอยกันนะครับ เดี๋ยวไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว แวะมาเมาส์มอยไอเทมใหม่ 5 ชิ้นแค่นี้แหละนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีลงคลิปอัปเดตแพทใหม่แน่นอนครับ แต่จะเป็นตัวอะไรไว้ดูกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ